สวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีกระตังพี่น้องเนี่ย ไก่หนุ่มไม้เบิ่งพี่น้องมาให้แบ่งเด้อพี่น้องเด้อ รอออกพรรษาก่อนพี่น้องให้ได้เช็คก่อนชุดนี้ ชุดนี้เป็นลูกไก่แม่ใหม่ ไก่แม่สาวพี่น้อง กระดูกโครงสร้างดี ตัวนี้ จับสวยอยู่พี่น้องอีกตัวหนึ่งสิ หน้าเอิกสิ เบี้ยวๆอยู่หน่อยหนึงครับบ่มีปัญหาเป็นหยังดอกพี่น้อง โอเคเลยคือเก่าคู่บนพี่น้อง มีสามตัวพี่น้อง ข้างในอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกไก่ ไก่สาวไก่แม่ใหม่พี่น้อง สาวไก่ใหม่ ชุดแรกไข่แรกกันละพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้เป็นพม่า เป็นพม่าแล้วพี่น้องมีเหลี่ยมๆมีหล่อมีเหลี่ยม กำลังสวยพี่น้อง กำลังสวย ไม่ชมมึงซื้อพี่น้อง ช่วงนี้ไก่นม ไก่นมยังบ่ทันได้มีเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ไก่ เริ่มสิพากันทายแล้วพี่น้องเริ่มทาย ทายหนุ่ม รออีกประมาณออกพรรษาพุ่นล่ะพี่น้องจะได้เช็คได้หยัง นี่ยังเป็น ลูกไก่อยู่พี่น้องตัวนี้ห้าเดือน ห้าหกเดือนพี่น้องตัวนี้ ประมาณห้าหกเดือนพี่น้องไก่ ไก่หนุ่มๆมาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างพี่น้องอันนี้ร้อยดี คู่เพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเนี่ยต่อใส่กันเนี่ย เริ่มสู้กันแล้วพี่น้อง มีคอมเมนต์มันมาถามมา ไอ้เพิ่นถามว่าการพัฒนาไก่ พม่าเฮ็ดจั่งใดมันสิได้เล่นเร็วหรือว่า สิแบบ พอพัฒนาได้ทันใจเนาะพี่น้องเนาะได้เฉพาะคนที่ เพิ่นเริ่มเฮ็ดใหม่หรือว่าจั่งใดคลิปนี้ก็เคยลงกันเนาะพี่น้องวิดีโอ เคยลงมาอยู่ เอาว่า บอกไม่ก็ได้พี่น้องให้ผู้เพิ่นถามมาเพิ่นได้เข้าใจนะพี่น้องเนาะ การที่เฮ็ดพม่าให้มันเข้ากันแล้วก็ได้ ได้เล่นเร็วแล้วเช็คเร็วนะพี่น้องเด้อ เอาให้เชิงชนให้มันได้เดียวคือกันพี่น้อง เชิงชนเดียวกัน ให้มันได้สไตล์เดียวกันพี่น้อง ไก่มันสิได้ ค่อยสิเข้ากันง่าย ไก่เชิงชนเดียวกันสไตล์เดียวกัน ใส่กันพี่น้องค่อยสิได้เล่นแล้วก็ โอกาส ได้ลูกมามันสิสิได้เล่นแล้วก็สิมี ตัวเก่งพี่น้องตัวเก่งตัวบ่เก่งก็มีคือกันล่ะพี่น้องมันก็ ปนกันไปแม่นว่ามันสิได้เก่งทุกตัวดอกพี่น้อง ผู้ใดพอพัฒนาก็อยากได้ตัวเก่งๆเพิ่นล่ะ การพัฒนามันก็ บางตัวมันส่งลูก อยู่กับพอไก่กันตัวใดมันส่งลูกดีก็ ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง อยู่กับการส่ง ดินของพอไก่คือกัน ขาดตัวใดก็เติมตัวนั้นพี่น้อง ขาดเบอร์แข้งใส่เบอร์แข้ง ตัวนี้เป็นไก่นมนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นอันนี้ ชุดนี้เติมโครงสร้างพี่น้องเนี่ย ไก่แม่สาวชุดแรก พอเพิ่น ร้อยใหญ่นะพี่น้องของพอเพิ่นร้อยร้อยสองเจ็ดสองแปดกระดูกดีก็เลยเอามา อันนี้ อันนี้ทับเบิ่งพี่น้องเอาลองมึงจัก แม่หนึ่งสองแม่ได้ได้ลูกสามตัว ว่ามันสิ สิเข้ากันบ่พี่น้องมึงว่าลอง เฮ็ดเบิ่ง เป็นไก่แม่สาวนำ พอสองเจ็ดสองแปดพี่น้องให้กระดูกโครงสร้างดีอยู่กระดูกดีพี่น้อง โอเคคือกันคือพอเลยกระดูกโครงสร้างดี เป็นสีออกแดงแดง แดงออกทับทิมพี่น้อง แดง เป็นกดแดงพี่น้อง นะ ต่อต่อต่อชุดนี้ถือว่า พอไก่ตัวนี้ถือว่าทรงลูกโอเคเลยพี่น้อง ไก่ต่อใหญ่พี่น้อง มันใช่เบิ่งพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง โคนต่อใหญ่ ไก่นมนะพี่น้องนี่ หาเดือนหาเดือนสิหกเดือนแล้วพี่น้อง ต่อใหญ่พี่น้อง ส่งต่อใหญ่ ไก่แบบนี้ถือว่าให้ลูก ใส่ได้เลยล่ะพี่น้อง ต้องรอกันเช็คก่อน รอการอันนี้เบิ่งก่อนว่าสิ สิผ่านหรือบ่ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ดูโครงสร้างถือว่าโอเคละเขาแหละ ถือว่าเขา นี่ไก่ผสมเขามันจะเป็นจังซี่แหละพี่น้อง ร้อยให้พี่น้องตัวนี้ร้อยสองเจ็ดสองแปดบ่ก็ได้พี่น้อง สองเจ็ดสองแปดตัวนะ ร้อยสวยตัวนี้ เป็นพม่าเหลี่ยมๆพี่น้องมีหล่อ หล่อสันหล่อเงาตัวนี้พี่น้อง ของน้องมีกระตั้งนี่มีแต่เป็นพม่าออกล่อๆพี่น้อง มาชนมามาชนเชิง แต่ มาชนมามาชนมากับวิ่งก็มีเป็นพม่าวิ่งพี่น้องเป็นมาล่อ เป็นเชิงกับวิ่ง พี่น้องเริ่มเริ่มสู้กันแล้วเริ่มสิปอแล้ว ห้าหกเดือนพี่น้องนี่ห้าเดือนหรือหกเดือน เริ่ม คู่เป็นตัวเมียก็เริ่มชูเริ่มที่ เริ่มที่ใกล้สิติด ตัวผู้แล้วพี่น้อง ชุดนี้ร้อยร้อยสวยพี่น้องร้อยสวยแทบทุกตัว ดูโครงสร้างดีพอตัวนี้ แม่ก็แม่ก็บ่ได้แม่ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องแม่ก็ประมาณโล หกโลเจ็ดนี่แหละ แต่ว่าดูโครงสร้างทรงลูกดีแฮง แข้งขาก็แต่ตัว ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ ลอยกำลังดี เริ่มสู้กันแล้วพี่น้องครูเพิ่นอยู่นี่ ครูเพิ่นยืนอยู่นี่พี่น้องปอใส่ครู แต่ว่าตัวนี้สิงอนออก ดูดูจังหน่อยหางชี้พี่น้องตัวนี้ออกงอนเบบี้จังหน่อย พอได้กันแม่ได้กันพี่น้อง นี่พี่น้องให้เบิ่ง จับให้เบิ่งพี่น้อง นอนตัวนี้สินอนตัวนี้สิออก นอนชี้จังหน่อย แต่อีกคู่เพิ่นนี่ยืนอยู่นี่เด้อพี่น้องจับกันได้อยู่ อีกคู่เพิ่นสิเป็นงอนเบบี้ บ่ให้จับ นี่พี่น้อง รอรอรอให้ได้เช็คก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเป็นหยังเป็นไก่ ลูกไก่ใหม่นำไก่แม่สาวเนาะพี่น้อง รอได้เช็คก่อน ได้เช็คค่อยสิแบ่งพี่น้อง ตัวนี้สิออกเป็นออกมีเหลี่ยมๆเนี่ยจังหน่อย มาสิเนาะ พี่น้องเติมปอใส่ เนี่ยพี่น้องคู่เพิ่น นี่นะพี่น้อง ตัวนี้สิออกงอนเบบี้พี่น้องนี่ มันสู้กันนะพี่น้อง ตัวนี้สิออกงอนเบบี้ตัวนี้สิออกงอนสี่ นะ อยู่ด้วยกันบ่ได้พี่น้องตัวหนึ่งขังไว้ตัวหนึ่งปล่อย เพิ่นเริ่มสิสู้กัน เริ่มบ่ให้มันเริ่มตัวนี้มันเริ่ม ไล่ไก่แม่พี่น้องก็เลยจับขังไว้ตัวหนึ่งบ่ไล่ปานใด แต่ก็เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า